มาแล้ว มาช่วยช่วยเขียนตัวหลับไม่เขียนเร็ว หลับหลับ ไม่หลับหลับเร็วๆหลับ
หลายรอบแล้วอีสัตว์หลายรอบแล้ว
ตีหนึ่งตีหนึ่งลืมตาไอ้ยมึงตีหนึ่งลืมตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตีสองลืมตา
สวัสดีครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อยู่อย่างคนเหงาเหงา อยู่กับความเดียวดาย
หกโมงลืมตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เขาว่าเอาจริงนะทุกคนตื่นมาเขาเลยว่า ทุกคน
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
เฮ้ยแต่ตอนเขาอะเขาตื่นรู้ เขาตื่นมันก็ต้องยังอยู่ไหมล่ะ ปวดเดียวกันปวดเลยไม่ไม่หนึ่ง มันจะยังอยู่ก็ยังอยู่สองหน้าที่เกิดของเขาอะแต่เป็นเขาตื่นตีห้าคนเดียวแต่เขาเขาไปสองปีสองปีหนึ่งปีสองแล้วเชื่อเขาเชื่อว่าคือในเนี้ย แล้วเขาจะชนะได้ไงวะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวแล้วทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยพมาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นข้า
คือดังมันใจ นักรบไทยของพระเจ้าตาก ฝากฝังกรุงอยุธยา วันข้างหน้าเขาจะมาทวงคืน แผ่นดินไทยด้านเดือด
ไม่เราชีอยู่ไหนประเด็น
ไม่พอใจสิคะ จะให้รู้สึกยังไงล่ะ
คงไทยเขาท่องไปทุกเขตทางนักรบเนื้อนามแห่งสยามเมืองยิ้ม หลับ
ใช่บายบายเจ้า